สวัสดีครับพี่น้องที่รักครับวันนี้พระวจนะของพระเจ้ามาถึงพี่น้องในพระคัมภีร์ยอห์นบทที่ 21 ข้อที่ 15 จนถึงข้อที่ 17 พระคัมภีร์ได้กล่าวไว้อย่างนี้นะครับว่าเมื่อรับประทานอาหารเสร็จแล้วพระเยซูตรัสกับซีโมนเปโตรว่าซีโมนบุตรยอห์นเอ๋ยเจ้ารักเรามากกว่าเหล่านี้หรือเขาทูลพระองค์ว่าเป็นความจริงพระเจ้าข้าพระองค์ทรงทราบว่าข้าพระองค์รักพระองค์พระองค์จึงตรัสสั่งเขาว่าจงเลี้ยงลูกแกะของเราเถิดพระองค์ตรัสกับเขาครั้งที่สองว่าซีโมนบุตรยอห์นเอ๋ยเจ้ารักเราหรือเขาทูลพระองค์ว่าเป็นความจริงพระเจ้าข้าพระองค์ทรงทราบว่าข้าพระองค์รักพระองค์พระองค์ตรัสว่าจงเลี้ยงดูแกะของเราเถิดพระองค์ตรัสกับเขาครั้งที่สามว่าซีโมนบุตรยอห์นเอ๋ยเจ้ารักเราหรือเปโตรก็เป็นทุกข์ใจที่พระองค์ทรงตรัสถามเขาว่าเจ้ารักเราหรือเขาจึงทูลพระองค์ว่าพระองค์เจ้าข้าพระองค์ทรงทราบทุกสิ่งพระองค์ทรงทราบว่าข้าพระองค์รักพระองค์พระองค์ตรัสว่าจงเลี้ยงแกะของเราเถิดพระคัมภีร์ตอนนี้ได้ชี้ให้เราเห็นว่าผมให้หัวข้อมานี้ว่าเมื่อบอกว่ารักพระองค์เมื่อเราบอกว่ารักพระองค์เราต้องทำยังไงครับประการที่1ครับเราจะต้องใส่ใจในสิ่งที่พระองค์ทรงใส่ใจหรือใส่ใจในสิ่งที่พระองค์ทรงรักนั่นเองพระคัมภีร์ตอนนี้น่าสนใจนะครับพระคัมภีร์ได้บันทึกบอกว่าพระเยซูตรัสถามเขาว่าเจ้ารักเราคำว่ารักในที่นี้ใช้คำว่าอากาเปเจ้ารักเราอากาเปเป็นความรักที่เกิดจากความตั้งใจไม่ใช่อารมณ์ไม่ใช่เกิดแค่ความผูกพันแต่เป็นความตั้งใจเหมือนที่พระเจ้าทรงรักมนุษย์ด้วยความตั้งใจมนุษย์ไม่น่ารักพระองค์ก็รักนั่นคือคำว่าอากาเปพระองค์ทรงถามว่าซีโมนเจ้ารักเราด้วยความตั้งใจทั้งหมดของเจ้าหรือเขาทูลตอบว่าเป็นความจริงพระเจ้าข้าข้าพระองค์รักพระองค์รักที่นี้คือฟิเลโอฟิเลโอเป็นความรักที่เกิดขึ้นจากความผูกพันเหมือนเพื่อนฝูงเหมือนพี่น้องและเขาตอบบอกว่าพระองค์เจ้าข้าข้าพระองค์ผูกพันกับพระองค์ข้าพระองค์รักพระองค์ผูกพันกันและกันสนิทสนมกับพระองค์มาพี่น้องที่รักครับพระองค์ต้องการให้เรารักพระองค์แบบอากาเปแต่เปโตรกับปรารถนาที่จะรักพระองค์เป็นแบบฟิเลโอแต่ยังไงก็ตามไม่ว่าเขาจะบอกพระองค์ยังไงพระองค์บอกว่าจงเลี้ยงแกะของเราเถิดไม่ว่าเราจะรักพระองค์ด้วยความตั้งใจสุดหัวใจหรือจะเป็นแค่ผูกพันกับพระองค์เพราะสนิทสนมกับพระองค์ก็ต้องเลี้ยงดูฝูงแกะของพระองค์ในข้อ 16 พระองค์ทรงตรัสถามอีกครั้งที่2นะครับเจ้าอากาเปเราหรือซีโมนก็ตอบว่าข้าพระองค์ฟิเลโอพระองค์อีกครั้งหนึ่งพระองค์ก็บอกว่าเอาดูแลแกะของเราข้อ 17 ครับพระองค์เปลี่ยนเลยครับซีโมนเจ้าผูกพันกับเราเจ้าฟิเลโอเราหรือเขาก็ยังตอบเหมือนเดิมครับข้าพเจ้าก็ฟิเลโอพระองค์ละนั่นหมายความว่ายังไงครับสิ่งที่พระองค์ทรงปรารถนาบางครั้งแม้ว่าจะไม่ไปถึงจุดนั้นได้นะฮะแต่ว่าขอบคุณพระเจ้าครับความที่เปโตรผูกพันกับพระเยซูคริสต์เจ้าพระองค์ต้องการให้เขาเลี้ยงดูแกะของพระองค์ดังนั้นเองสิ่งที่อยากจะหนุนน้ำใจเราเมื่อเราติดตามพระเยซูคริสต์เจ้าพระองค์ต้องการให้เราใส่ใจเลี้ยงดูฝูงแกะของพระองค์ที่พระองค์ทรงรักนั่นคือสิ่งแรกที่จำเป็นมากพระคัมภีร์ในตอนนี้เราจะสังเกตว่าคำว่าเลี้ยงดูมาจาก2คำด้วยกันครับคำแรกคือคำว่าบอสโคอีกคำหนึ่งมาจากคำว่า poimen ซึ่งหมายถึงให้อาหารปกครองติดตามปกป้องคนที่เลี้ยงดูฝูงแกะของพระเจ้าไม่ใช่แค่เทศบางครั้งจะต้องดูแลเอาใจใส่ช่วยเหลือให้เขาเติบโตในทางของพระเจ้าให้กำลังใจเขาช่วยปกป้องเขานั่นคือคำว่าเลี้ยงดูนะครับอันที่2นะฮะนอกจากจะ ใส่ใจในสิ่งที่พระองค์ทรงรักประการที่2ก็คือเต็มใจ ตามในสิ่งที่พระองค์ทรงนำเอาละพระองค์ทรง ทำยังไงครับพระองค์ทรงบอกเขาจงเลี้ยงดูฝูงแกะของเรา ทำไมพระองค์ทำอย่างนั้นครับเพราะพระองค์ทำมาก่อนแล้วนะฮะซึ่งข้อ 18 19 ก็ซึ่งเราจะพูดในวันพรุ่งนี้เนี่ยนะครับเราจะเป็นการจะพูดว่าพระเยซูคริสต์เจ้าเป็นแบบอย่างเขายังไงแต่ในวันนี้นะฮะเนื่องจากเรามีเวลาน้อยเราจะเข้าใจก่อนว่าเมื่อเราบอกว่ารักพระองค์อันที่หนึ่งครับใส่ใจในสิ่งที่พระองค์ทรงรักและเมื่อเราใส่ใจสิ่งที่พระองค์ทรงรักไม่ว่าจะเป็นผูกพันมากน้อยขนาดไหนก็ตามเรากำลังตอบสนองความรักของพระเยซูคริสต์เจ้าที่มีต่อเราอย่าลืมนะครับคนรักพระเยซูต้องเลี้ยงดูฝูงแกะถ้าไม่เลี้ยงดูฝูงแกะบอกว่ารักพระเยซูหมดเท็จนะครับขอพระเจ้ารักษาเราใช่พรครับ